โอเค สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่สามนะครับ วิดีโอนี้ผมจะสอนในการสร้างหน้า แบบหน้าเปล่านะครับ เมื่อกี้วิดีโอที่แล้วผมสอนในการสร้างแบบที่มันเป็น ระดับเบสิกนะครับ ซึ่ง เราก็คือการโหลดเทมเพลตที่มีอยู่แล้วมาใช้ แต่วิดีโอนี้ผมจะแนะนำในเรื่องของการสร้างหน้าแบบ ด้วยตนเองทั้งหมดนะครับ วิธีการนะครับ ก็ให้ไปที่หน้าเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจะเขียนแบบหน้าแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องก็ได้นะครับ แต่ว่า ในตรงนี้มันก็จะมาโผล่ ตรง ที่เป็นข้อมูลที่ ในการเขียนเรื่องที่เราจะมีการอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลา แต่กรณีที่เราต้องการสร้างหน้านะครับ ที่เป็นแบบ เป็นหน้าอาจจะเอาไปใช้ในการโปรโมทสินค้านะครับ เป็นหน้าเดียวๆเนี่ยเราก็สามารถใช้ตรงคำว่าหน้าได้นะครับ โอเค ลองเข้าว่าเข้าคำว่าเขียนหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเหมือนเดิมนะครับ อ่า ลองตั้งเป็น ภาษาไทยดูก็ได้นะครับ ทดสอบนะครับ หนึ่งนะครับ ทดสอบหนึ่งนะครับ หลังจากทดสอบหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ อ่า ตั้งชื่อเสร็จแล้วให้ บันทึก นะครับ อ่า หลังจากที่เพื่อนๆบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ก็ มันก็จะมี เป็นหน้าอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าใช้อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มีเมนู นะครับ อ่า เราเปิดดูอย่างที่บอกตอนแรกนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มีเมนูก็ แนะนำให้คลิกตรงตรงนี้ออกนะครับ อ่า คลิกออกหมดเลยนะครับ หรือจะลอง อ่า คลิกดูออกทีละตัวนะครับ แล้วก็ เอาไปให้ กดเซฟดูนะครับ ก็บันทึกนะครับ อันนี้ผมจะสร้างหน้าเปล่าๆให้ดูนะครับ ทีนี้ ก็ให้กด activate ดึงปลั๊กอินมาใช้นะครับ ผมจะลองกดเข้าโดยตรงเลยนะครับ หรือว่าจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาคลิกตรง นี้นะครับ โอเค จะเป็นหน้าว่างๆ เห็นไหมครับ ทีนี้ หลังจากที่เป็นหน้าว่างๆเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะ add นะครับ add ข้อมูลต่างๆ field ต่างๆ ข้อมูลเนี่ย โดยการคลิก อันดับแรกจะเป็นการเพิ่ม คอลัมน์ขึ้นก่อน ก็เราก็เลือกว่าเราจะสร้างกี่คอลัมน์นะครับ เป็นแถวยาวเนี่ยกี่คอลัมน์ นะครับ สมมุติว่าจะสร้างเป็นสองคอลัมน์แล้วกันนะครับ สองคอลัมน์นะครับ หลังจากที่กดขึ้นมาแล้วเราจะใส่อะไรนะครับ อันนี้เราจะใส่เป็นรูปภาพนะครับ เราก็คลิกกด เราก็มาเลื่อนดูนะครับ ตรง แท็บนี้นะครับว่าเราจะใส่อะไร ใส่วิดีโอนะครับ โอเคละ อันดับแรกเนี่ยถ้าเราจะทำเป็น header นะครับ header แบบยาวๆนะครับ เราจะให้มันเป็นยาวๆเลยเป็น header ยาวๆเลย ก็ให้เรา อา อาจจะเพิ่มแบบยาวนะครับ เป็นอาจจะเพิ่มทีหลังก็ได้นะ แล้วก็ให้คลิกลากลากขึ้นมาข้างบน มันก็จะมาอยู่ข้างบนเห็นไหม นะครับไม่ไม่จำเป็นต้องว่าสร้างก่อนสร้างหลัง เพราะว่าเราสามารถลากเปลี่ยนตำแหน่งได้ ให้เราคลิกนะครับ แล้วให้เราเลือกว่าสมมติว่าเราจะใส่เป็น header เราก็ใส่เป็นรูปภาพเห็นไหม อ่าพอเลือกรูปภาพเสร็จนะครับสังเกตว่าจะใหญ่อย่าไปตกใจนะฮะแล้วก็ เลือกรูปจากคลัง นะฮะหรือว่าเราจะอัปโหลดไฟล์ภาพของเราที่มีอยู่แล้วนะครับ กดเลือก แล้วก็อัปโหลดไฟล์ภาพของเราขึ้นมานะครับ อ่าอันนี้ผมจะไม่อัปโหลดแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะให้เอา สักรูปภาพสมมุตินะครับ ว่าผมจะเอารูป สักรูปหนึ่งนะครับ อ่ะผมพอใจรูปนี้นะครับ ผมก็ add เข้ามา อ่ามันก็จะเป็นโลโก้ข้างบนใช่ไหม ทีนี้ <coughs> ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราอยากเปลี่ยนตำแหน่งให้มันชิดซ้ายชิดขวาก็เราดูตรงนี้นะครับ อ่าเราจะเลือกได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เราอยากปรับขนาด ต่างๆมันเราก็สามารถคลิก ที่ที่ไม่มีอะไรเนี่ย ก็หมายถึงว่าเราเราไม่ได้เพิ่มอะไร กรณีที่เราอยากใส่ลิงก์รูปภาพอย่างเงี้ย image link นะครับ ก็ใส่เข้าไปว่าเวลาคลิกรูปจะให้ลิงก์ไปที่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นมีช่องอยู่ข้างหน้าแสดงว่าเราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ติ๊กมันก็จะใช้งานไม่ได้เห็นไหม เราก็จะลอง จะมีในการ ใส่เส้นใส่อะไรเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นการปรับ กรณี กรณีอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยาก อ่าโอเคเราอยากทำโลโก้ให้มัน ปรับเองตามใจเรานะครับ เราก็สามารถเลือกนะครับ ความกว้างความสูง เลือกเองนะครับ อ่าเห็นไหม ซึ่ง จริงๆแล้วถ้าเราเลือกเองมันก็ปรับปรับแบบนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่พอใจเราอยากเลือกปรับขนาดเองเราก็เลือกฝั่งด้านนี้ได้ อ่า โอเคว่าเราพอใจแล้วว่าโลโก้มันใหญ่พอแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเพิ่มอะไรเราจะเพิ่มวิดีโอ พอเราคลิกเพิ่มวิดีโอก็อย่างเงี้ยเราสามารถเลือกด้านข้างได้หรือว่าเราคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อความสะดวก แล้วก็คลิกเลือกตรงที่เราต้องการใส่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวเขาดาวนะครับตัวอันนี้เป็นตัวนับสถิติอะไรต่างๆ เป็นกราฟเป็น เหมือนเป็นการวัดพวกค่าสถิตินะครับในรูปแบบต่างๆตรงนี้นะครับ ใส่เป็นพวกคอนเทนต์เป็นเนื้อหาจะมีอะไรบ้างนะครับ สมมติว่าเราจะใส่เป็นวิดีโอนะครับเราก็มาตรงเมนูคอนเทนต์แล้วก็ add add วิดีโอเข้ามานะครับ หลังจากที่เรา add วิดีโอเข้ามาเนี่ย ซึ่งวิดีโอของเราเนี่ยเราก็สามารถปรับขนาดได้นะครับว่าจะเอาเท่าไหร่ ได้เหมือนกัน นะครับ ซึ่งก็คลิกตรงนี้แหละครับตรง ถ้าเราจะแก้ฟังก์ชันมันก็อาจจะแก้ฟังก์ชันเราก็คลิกตรงดินสอแต่ถ้าเราต้องแก้ คอลัมน์ของเราเราก็คลิกด้านนี้นะครับ เกิดว่าเราอยากใส่สีให้คอลัมน์ให้เป็นทั้งแนวทั้งแถบเนี่ย เราก็ เลือกนะครับตรง background เนี่ย เราจะเอาแบบไหนนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับเกิดว่าไม่มีสีอยากใส่สีเอาสมมติว่าเป็นสีฟ้าแล้วกันนะฮะ ดูครับมันจะเปลี่ยนสีฟ้าไหม อ่า อ่าสังเกตนะครับ ว่ามันจะเป็นสีฟ้า แต่ อ่าเราจะดูว่า ข้อมูลต่างๆที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มัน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 โอเคหรือเปล่านะ เพื่อนๆก็ลองต้องมาปรับเล่นลองดูนะครับ ซึ่ง ผมบอกเลยนะครับว่าฟังก์ชันเนี่ยมีเยอะมากนะครับ เพื่อนๆจะใส่เป็นวิดีโอ background นะครับแต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรขึ้นมาเนี่ยจะยังใส่ไม่ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันต้องไปใส่ตั้งแต่แรกนะ โอเคนะครับตอนนี้สมมติว่าเพื่อนๆอยู่หน้านี้แต่ เพื่อนๆอยากให้เปลี่ยน background ข้างหลังให้เป็น background ในสไตล์ของเพื่อนจะทำยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆกลับมาใส่ที่หน้า หน้าตรงนี้นะครับหน้าที่มีการแก้ไขก่อนที่เราจะเข้าเป็น ในโหมดจัดการนะครับ มันจะมี เลื่อนลงมานะครับมันจะมีเมนูคำว่า select background เห็นไหมครับตรงนี้ให้เลือกเป็นรูปภาพหรือ picture นะครับ จากนั้น เราหลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากด select นะครับรูปภาพจาก ที่เราอัปโหลดหรือว่าเราจะ copy ลิงก์มาใส่นะครับต่างๆก็แล้วแต่นะเราก็ใส่ลิงก์จาก ยู อาร์ แอล นะครับอาจจะเป็นลิงก์จากเว็บอื่น หรือเราจะเลือกจากคลังสื่อของเรา สมมติว่าผมจะเอาไอ้รูป กบตัวนี้อ่าเอาเอารูปอันนี้แล้วกันนะครับ รูปกบก็ได้นะครับให้กดแสดงนะครับ อันนี้ผมจะเอาเป็น background นะครับแล้วกดแสดงแล้วก็ให้เลือกใส่เข้าไปในเรื่องนะครับ อืม หลังจากกดเข้าไปใส่ใส่เข้าไปในเรื่องแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกด บันทึก นะครับฉบับล่าง อ่าหลังจากใส่เข้าไปในเรื่องแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ อันตรงนี้นะครับเราก็ต้องกดบันทึกด้วยนะครับ คือบันทึกไล่ทีละ step นะครับ เพราะว่า <coughs> การบันทึกต่างๆจะมีผลนะครับ ก็ลองกด enter ดูนะครับว่า background ที่เราใส่มันจะมาไหมนะครับ อันนี้คือการใส่ background นะครับ อ่าเห็นไหมไอ้กบตัวนั้นก็จะมาโผล่ข้างใน เราสามารถไปหารูปต่างๆที่ ที่เราต้องการมาใส่ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากให้มี background ก็อย่างที่บอกนะครับเลื่อนลงมาแล้วก็ คลิก none นะครับ none แล้วก็ save นะครับบันทึก อันนี้คือวิธีการใส่ background นะครับอันนี้คือวิธีการใส่ background ให้เพื่อนๆดู อ่า อันนี้สมมติว่าผมไม่เอาแล้วกัน background เพราะว่าผมต้องการ เอาหน้าแบบขาวๆสบายตานะครับหรือเพื่อนๆจะหารูปภาพที่มัน soft ๆมาเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ โอเคนะครับ ผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า กรณีที่เพื่อนๆนะครับก่อนที่จะบันทึกเนี่ยไอ้ตรงแถบด้านข้างเนี่ย เวลาถ้าเกิดว่าเราจะมาใช้ครั้งต่อไปมันจะใช้ไม่ได้นะครับ ให้เราทำการ หาอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องมีใส่ข้อมูลไว้ก่อนใส่ fill ข้อมูลไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าเราบันทึกแล้วเนี่ยมันจะมาลงข้อมูลเพิ่มไม่ได้มันจะกลายเป็นช่องว่างนะครับ สังเกตนะครับมันจะลงข้อมูลไม่ได้ อ้าวถ้าเกิดว่าเราอยากแก้ไขล่ะเราจะทำยังไงนะครับ วิธีการ ก็ไม่ยากนะครับให้เพื่อนๆตรงนี้นะครับเห็นไหม ให้ทำการโคลนขึ้นมานะครับ โคลน อ่าอันนี้โคลนโคลนจะไม่ใช่อ๋ออันนี้ใช้ใช้วิธีการนี้ไม่ได้ครับให้ให้ลบก่อน อ่าวิธีการก็คือให้เราสร้าง สร้างอ่า เป็นเท่ากันขึ้นมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ แค่ย้ายลงมานะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ นะครับไอ้ตรงนี้ตรงนี้ข้อ fill ข้อมูลตรงนี้มันจะหายไปเห็นไหม ให้เราคลิกแล้วก็ลากลงมานะครับ อันนี้ให้ใช้วิธีการนี้ก็ได้นะครับ Copy แล้วกันนะครับ ง่ายที่สุด Copy นะครับ แล้วก็ ให้เราเลือก อาจจะเลือกเป็นวิดีโอเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะครับ หรือ จะใส่อะไรไปก็ได้นะครับ ใส่เทคลงไปก็ได้นะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วทีนี้มันจะมีในเรื่องของการให้แก้ไขนะครับ ให้เพื่อนๆกด Copy ตรงนี้นะครับ Copy แล้วก็ หรือว่าจะลากลงมาเลยก็ได้นะครับ ผมจะทำการวางลงไปเลยนะครับ อ่า วางลงไป วางลงไปตรงข้อความนะครับ แล้วผมจะลบข้อความทิ้งก็ได้นะ อ่าผมก็จะได้เป็น field ข้อมูล แล้วก็ข้างบนผมก็ลบออกนะครับ ผมก็จะได้ข้อมูลที่ผมสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้นะครับ อ่าผมจะลบทิ้งก่อนอ่า โอเค มันก็จะเป็นหน้าที่ให้เราเพิ่ม field ข้อมูลเข้าไปได้ฮะผมจะใส่เป็นข้อความนะครับ ซึ่งการเขียนข้อความเนี่ยเราสามารถเขียนในรูปแบบของเหมือนเขียนใน Word ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งสะดวกมากๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะพิมพ์ภาษาไทยนะครับ ลองเซฟดูนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากปรับสีล่ะอ่า จะเห็นว่าตรงตรงด้านนี้จะมีในเรื่องของการ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนสีตรงนี้ได้ ครับ เพราะว่ามันจะมีผลกับตัว ของเพื่อนๆ โดยที่ไม่ต้องไปปรับที่หน้าหน้านั้นได้นะ อันนี้คือจะปรับทั้งรวมทั้งหมดนะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราอยากเน้นทีละตัวเราต้องไปแก้ไขตรง ตรง option เพิ่มสีนะครับข้างใน ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราโอเคละเรา พอใจนะครับ ไม่พอใจเราอยากเพิ่มขนาดตัวหนังสือแล้วกันนะให้มันใหญ่มากกว่าเดิมนะครับ ก็สามารถเพิ่มขนาดได้นะ หรือจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ field ข้อมูลต่างๆตำแหน่งเหล่านี้นะครับ อยากจะใส่เป็นปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม ปุ่มลงทะเบียนอ่ะ กรณีที่เกิดว่าเราอยากใส่ข้อมูลโดยที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น คนละคอลัมน์นะครับ คือเราสามารถแทรกเข้าไปในตำแหน่งที่เป็นคอลัมน์เดียวกัน หมายความว่าโอเคละเพื่อนๆใส่ข้อมูลมันเล็กใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเรามามาสร้าง item ต่างๆเนี่ยมันจะ มันจะเหลือช่องว่างใช่ไหมเราอยากใส่ข้อมูลตำแหน่งนี้ก็ให้เราคลิกนะครับ เราจะใส่อะไรเข้าไปนะครับ เราอาจจะไปใส่ปุ่มนะครับ ใส่ปุ่ม ใส่เป็นปุ่มก็เขียนคลิกตรง button นะครับ เราให้คลิกอ่ามันจะมีทึบๆเนี่ยคลิกออกมาเลยนะครับ เพื่อนๆก็เอาปุ่มมาใส่ได้นะฮะ จะใส่เพิ่ม เป็นเทคเข้าไปอีกนะครับ มันก็สามารถใส่เข้าไปได้ จนกว่าข้อมูลจะเต็มแล้วก็ดูสวยงามตามหน้าตาของเพื่อนๆที่ต้องการนะครับ เห็นไหมครับว่ามันอิสระ หรือจะใส่เพิ่มเรียงลงมาแบบนี้ก็ได้ ซึ่งมันก็จะแบ่งให้ แบบสวยงามนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆก็ต้องเข้าไปลองเล่นนะครับว่าข้อมูลต่างๆเนี่ย มัน มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันเยอะมากนะครับ ต้องเข้าไปลองเล่นแล้วก็ฝึกปรับดู ตามความพอใจวิธีการเล่นอย่างที่บอกนะครับ ให้เปิด template ตัวก่อนขึ้นมา แล้วก็ ให้เราคลิกเลือกลองเล่นดู เพราะว่าวิธีการนี้ทำให้เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้เร็วมาก แล้วก็ ใช้งานได้คล่องมือมากขึ้นจากการลงมือปฏิบัติจริงมากกว่านะครับ หลังจากที่เราโอเคละเราต้องการที่จะ ใช้งานแล้วเราให้กดบันทึกนะครับ กดบันทึกเสร็จก็ ตรงด้านบนแท็บเนี่ยมันจะมีเมนูในเรื่องของ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ผมลืมอธิบายไว้นะครับ ก็คือแท็บฝั่งนี้มันจะเป็นเมนูนะครับ เมนูที่ ฟังก์ชัน ส่วนด้านนี้จะเป็นเรื่องของ อในเรื่องของการบันทึกค่าการแสดงผลต่างๆนะครับ อย่างที่บอกผมอธิบายไปแล้วนะครับ save save หน้าเพจที่เราทำเนี่ยแล้วก็ save เป็น template เพื่อดาวน์โหลดได้ แล้วก็โหลด template ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นการดึง template ที่ ที่มีอยู่แล้วนะครับ เข้ามานะครับ แต่ก็อันนี้คือการบันทึก บันทึก เก็บไว้นะครับ อันนี้มันจะมันจะลงไปในเครื่องนะ ไม่ใช่ลงในเครื่อง เก็บไว้ในเครื่อง เว็บของเรานะครับ จริงๆแล้ว <coughs> เพื่อนๆต้องไปลองเล่นดูนะครับ Preview นี่คือการดูหน้าตัวอย่าง นะครับเมื่อเราคลิกแล้วมันจะไปดูหน้าตัวอย่างที่เราสร้าง หรือกรณีที่ว่าเออไม่อยากดูหน้าตัวอย่าง อยากเอา ให้มันโชว์แสดงให้มันดูว่ามันจะแสดงผลยังไง แบบยังไม่ต้อง preview ก็คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อซ่อนแถบด้านข้าง อ่า หรือว่าอยากดูแบบซูมดูนะครับ ว่ามันสวยไหมดูระยะไกลนะครับ อ่าสามารถเลื่อนดูได้ ตรงนี้จะเป็นการ back นะครับ กรณีที่ว่าเออเราเกิดพิมพ์ไปแล้วอยาก back กลับอย่างนี้นะครับ อ่า เลื่อนไปเลื่อนมาได้สะดวกไม่ต้องเป็นต้องกลัวว่าทำผิดพลาดแล้วก็ อันนี้นะครับมันสามารถ back กลับค่าต่างๆได้หมดนะครับ แล้วก็ ดูแบบหน้าที่เป็น พี ซี นะครับ ตรงนี้ หน้าที่เป็นของโน้ตบุ๊กนะครับ หน้าที่เป็นของแท็บเล็ตนะมันแสดงผลยังไงถ้าเกิดว่าเข้าหน้าแท็บเล็ต เพื่อนๆก็ไปสามารถแก้ไขหน้าให้มันรองรับกับ สิ่งที่ต้องการอยากจะออกหน้าสำหรับมือถือนะครับ ก็ลองไปแก้ไขตรงข้อมูลตรงนี้ เพื่อให้มันแสดงหน้าเว็บสำหรับมือถือ ซึ่งสะดวกมากๆนะครับ หลังจากที่เราโอเคแล้วนะครับ เราก็กดบันทึก นะครับ แล้วก็ไปทำการ เผยแพร่หน้าเว็บของเรา แค่นี้นะครับในการสร้างหน้าเว็บแบบ ตัวเอง นะครับ มันง่ายมากๆนะครับ ซึ่ง ผมบอกได้เลยว่า ใช้งานสะดวกมากนะครับ เพราะว่ามันมันมันมองเห็นแล้วก็สามารถแก้ไขด้วยไปในในตัว แต่ถ้าเกิดว่ามีกรณีปัญหา อยากใช้ฟังก์ชันอะไรไม่เข้าใจอ่ะ ก็ สามารถติดต่อผมผ่านเฟซได้โดยตรง หรือจะกรอกข้อมูลแบบฟอร์มหน้า support นะครับ แล้วผมจะเข้ามา ตอบคำถามให้แล้วก็ช่วยเหลือได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ สนุกกับการใช้ปลั๊กอิน Profit Builder ส่วนมีคำถามนะครับ หรือว่าต้องการให้ผมแนะนำทำวิดีโออะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถทักไปได้ที่ Facebook นะครับ ผมจะ แก้ไขปัญหาให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่สั่งซื้อเข้ามาครับ ก็จะดูแลกันอย่างดีนะครับ สวัสดีครับ